มันยอดหลักแสนบางทีอันดอกก็คือเกินทวีคูณไปแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหนี้ นึกออกไหม เพราะว่ามันเป็นการตกลงกันตั้งแต่แรก น้องนึกออกปะ
เขาก็ต้องรอผ่อนเป็นงวดๆ ตามอัตราดอกเบี้ยกฎหมาย
เออ นั่นคือ แต่ว่าพอเรื่องมันถึงศาลนะ มันจะกลายเป็นดอกเบี้ย มันจะเข้าสู่กฎหมายแล้ว นึกออกปะ มันจะไม่ใช่ดอกเบี้ยนอกระบบแล้ว เข้าใจไหมคะ แต่พี่เชื่อว่าหลังจากนี้มันจะดีขึ้น พี่เชื่อพลังของความขยัน คือถามว่าเขาประจานไหม มันก็ประจานค่ะ ถ้าลูกหนี้หัวหมอก็ฟ้องเจ้าหนี้ เพราะว่าลูกหนี้อะ เพราะเจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์โพสต์ทวงออกสื่อ แต่ว่าถ้าลูกหนี้ไม่หัวหมอ มีศีลธรรม ก็ไม่ควรฟ้อง เพราะมันเป็นเรื่องของข้อตกลงที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรก แต่ ณ จุดๆ นี้ เราก็ไม่สามารถบังคับให้ใครมาเห็นใจเราได้ และก็เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ นึกออกปะ ยกเว้นว่าเราก็ต้องแก้ปัญหา คือต้นเหตุคือเงิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเงิน แต่ถ้าพี่พูด ณ จุดๆ นี้ได้ พี่ก็จะบอกว่า ถ้าที่ผ่านมาเนี่ย ดอกมันสูงแล้วเนี่ย และวันนี้เรากำลังแก้ไข ก็ให้โอกาสกันสักนิด ถ้าเป็นตัวพี่นะ แต่ว่าสุดท้ายอะ เราก็ไม่สามารถบังคับใครได้ ทุกคนเขาก็มีอารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห อารมณ์
สวัสดีครับ
รักโลภโกรธหลงในชีวิต นึกออกปะ
เขาว่าถ้าตามกฎหมายเจ้าหนี้ผิด PD PA
ถูก คือการทวงหนี้อะ มันก็จะมีกฎหมายคุ้มครองลูกหนี้อยู่ เข้าใจไหม คือการที่เราให้คนยืม เราก็ต้องทำสัญญา สิ่งที่จะเอาผิดกับลูกหนี้ได้ก็คือสัญญาที่ทำ สัญญาที่ทำเนี่ยก็ต้องเอาไปฟ้องร้องกันปกติ ถ้าสมมติว่าแม่แกไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีรายได้ สุดท้ายก็กลายเป็นบุคคลล้มละลาย แต่ถ้าแกมีรายได้ แกก็ต้องผ่อนจ่ายตามดอกเบี้ย ตามข้อกฎหมาย และผ่อนจ่ายเท่าพละกำลังที่หาได้ แค่นั้นเอง มันไม่ได้น่ากลัว เผลอๆ ได้จ่ายแค่ต้นด้วย แต่มันก็ต้องเสียเวลาขึ้นโรงขึ้นศาล เสียความรู้สึกเสียใจกันทุกฝ่าย
ซึ่งเจ้าหนี้ก็เอาตังค์ไปเสียทนาย
มันก็หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ลิลลี่ลองต้อง สิ่งหนึ่งที่ mindset คนที่เป็นลูกหนี้ต้องจำก่อนคือ ตกลงยังไง ถ้าเราผิดคำพูดอะ เจ้าหนี้ก็ไม่ผิดนะ ในพูดเรื่องศีลธรรมนะ แต่มันก็จะมีเจ้าหนี้ที่ว่าเขาเห็นอกเห็นใจ เจ้าหนี้ที่เขา เข้าใจอะก็จะมี แต่คนที่เขาไม่เข้าใจคนที่เขาโกรธเขาก็ไม่ผิด เพราะนั่นคือเงินของเขา
ถ้าดอก
แต่ถ้ามันจำเป็น ถ้าสมมติว่าโอเคเขาไม่รอแล้วเขาโกรธจะงู้แล้วต้องขึ้นศาลแล้วต้องฟ้องแล้ว ก็ต้องปล่อยไปตามนั้น ถูกไหม
ก็ว่าถ้าดอกเกินร้อยละ15ต่อปีก็หักต้นได้สบายเลย
ไม่รู้ค่ะเรื่องนั้นแต่ว่าก็เข้าใจได้ในกรณีบางกรณีนะที่เจนนี่รู้สึกว่าโอเคเราก็ไม่แปลกใจว่าทำไมบางคนที่ก็ยังเป็นหนี้สินแล้ววนลูปแล้วไม่สามารถหลุดออกจากวงจรหนี้สินได้เพราะเราไปยินยอมจ่ายดอกที่แพง พอเราจ่ายดอกที่แพง กลายเป็นว่าเราก็ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายตอนเพลอๆเงินดอกเราก็จ่ายไม่หมดกลายเป็นดอกนั่นก็มากลายเป็นตอนด้วยซ้ำน้องเข้าใจปะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดจะเป็นหนี้เนี่ย สำหรับเจนนี่คือไม่ควรเลยหนี้นอกระบบหรือหนี้สินที่มันดอกแพงเกินอ่ะเจนนี่ไม่แนะนำเลย และที่สำคัญคือเราไม่ควรยืมเงินใครมาจ่ายถ้าไม่เดือดร้อนและไม่ใช่เรื่องของขาดบาดตายจริงๆน้องเข้าใจปะ อืม
ศาลจะเอาดอกมาตัดต้น อ๋อ ถ้าดอก
เป็นไปได้ก็เป็นไปตามนั่นค่ะ <laughs> อันนี้เราพูดกรณีเรื่องหนี้สินนะ ทำไมแม่แกยืมคนอื่นไปทัวร์ก็เมื่อที่เจนนี่บอกว่าแกเคยพลาดค่ะ สำหรับเจนนี่ตอนนี้เจนนี่ไม่ได้มานั่งคิดแล้วว่าแกพลาดเรื่องอะไรแก จะกลับไปทำอีกไหมแกแย่แค่ไหนสำหรับเจนนี่ตอนนี้คือทุกคนต้อง set zero คนในบ้านเจนนี่ลิลลี่ต้อง set zero และให้โอกาสแก เพราะถ้าคนในบ้านเองก็ไม่ให้โอกาสแกเองก็ไม่มีแรงเดินต่อและเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องของขาดบาดตายมันเป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบและการรับผิดชอบที่เกิดขึ้นคือสามารถทำได้ทันทีคือความขยันตอนเหตุอยู่ที่เงินเราก็โอเคต้องหาเงิน คนอื่นจะไม่ให้โอกาสไม่เป็นไรค่ะแต่คนในบ้านต้องให้แกก่อน
ที่หนูไป
เพราะถ้าวันนี้เราไม่ให้แกแกไม่มีแรงสู้ถ้าวันนี้เจนนี่ลิลลี่ซ้ำเติมแกต่อเช้าแกไม่มีแรงไล่สดแน่นอน ทุกคนเข้าใจไหมคะ ใครจะซ้ำเติมแกใครจะด่าจะว่าเต็มที่ได้เลยไม่เป็นไรแต่ถ้าเจนนี่ลิลลี่คนที่เป็นลูกเนี่ย ไม่บอกว่าแม่ต้องสู้นะพวกเราไม่ให้เงินไม่ปลื้อเราไม่ผิดอยู่แล้วไม่บาปด้วย แต่เราต้อง ให้กำลังใจแกก่อน ตอนเช้าแกได้แคบไลฟ์สดแกได้แคบมีแรงหาเงิน อย่างน้อยแกได้มีพวกเราเป็นแรงผลักดันว่าโอเค ลูกต้องไม่เดือดร้อน ฉันต้องทำให้ได้ฉันต้องทำให้เห็นนึกออกปะ แล้วมันเป็นเรื่องเจนนี่ก็เห็นแล้วมันหนี้สินบางเจ้ามันก็เป็นปี2 ปีแล้วอะ นึกออกไหม ถึงคนบอกว่าทำไมเจนนี่ลิลลี่ไม่จ่ายไปก่อนล่ะ แล้วคอยให้แกมาพ้น มันแก้ปัญหาไม่ตรงจุด ถ้าพนัน นี่ในอนาคตก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกเพราะเขามองแค่ว่า ยืมไปตาสุดท้ายลูกมันก็ต้องจ่ายดอกแพงๆไปเลยได้ปะเนี่ย มันไม่ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้จากที่เราเปิดใจคุยกันทุกอย่างกำลังไปในทางที่ดีขึ้น
พี่ได้
ถ้าบางกรณีบางเคสจะต้องขึ้น โรงขึ้นศาลมันก็ต้องเป็นแบบนั้น ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนและก็ต้องแก้ไขไปตามนั้น นึกออกไหมคะ เจนนี่ไม่ได้เครียดค่ะแต่เจนนี่กำลังจริงจังแล้วก็กำลังใช้พละกำลังสมองในการคิดทำไมถึงพูดหน้าบ้านเพราะเรื่องมันเกิดหน้าบ้านจริงๆเรื่องพนีคุยหลังบ้านได้เลยแต่เรื่องมันเกิดที่หน้าบ้านตอนเนี้ยค่ะ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วค่ะจากที่พูดคุยกันเนี่ย มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าซีเรียสมากเลยเจนนี่สามารถปิดปึ้งให้ได้เลยเหมือนกันแต่เจนนี่ไม่ทำและเจนนี่จะไม่ทำด้วย ถ้ามันต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันจริงๆก็ต้องให้แกขึ้น มันไม่ดีทำหรือแต่ถ้าก็เหลือที่จะให้โอกาสโอเคนะตอนนี้เรา set zero แหละเจนนี่ก็นั่งพูดตรงนี้เลยว่าทุกอย่างมันกำลัง set zero มันกำลังเข้าที่เข้าทางเข้าโรงเข้ารอยถ้าให้โอกาสได้ก็ให้ค่ะพี่ ไม่ทีทำหรือ แต่ถ้าว่ามันเกินเยียวยาแล้วไม่อยากให้แล้วมันโกรธมันแค้น ก็เป็นสิทธิ์ ได้เลย
เตอ
คำถามคือทำไมคุณนี่จ่ายได้ทำไมของฉันจ่ายไม่ได้ เขาถามใครล่ะคะ เพราะเจนนี่ไม่ได้จ่ายให้ใครแล้ว มันก็ต้องเป็นไปตามลำดับขั้นตอน
เตอน้องลงได้แล้วตอนยาวน้องไปก่อนเด้อ
โอเค
โอเคบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันกระบี่นะคะ
มันก็ต้องเป็นไปตามลำดับขั้นตอน ถูกไหมคะ แค่นั้นเลย จ่ายพร้อมกันพื้นทีเดียวล่ะ เอาเบียร์จากไหน ถูกไหม มันจะจ่ายพร้อมกันพื้นทีเดียว มันเป็นไปไม่ได้ แกกำลังทำงานอยู่ นึกออกป่ะว่าแกกำลังทำงานอยู่ค่ะ แต่ถ้าว่าเจ้าไหนที่แบบได้ดอกเยอะๆแล้วอะค่ะ ก็ช่วยให้โอกาสแกสักนิด ถ้าเจนนี่แรงได้เจนนี่ก็จะบอกว่าให้โอกาสแกสักนิด แกกำลังทำงาน ระวังแกเอารถไปขายเจนนี่ไม่กลัวอะไรแล้วค่ะ ถ้าเจนนี่ให้คือให้ ให้ของเจนนี่คือให้ ถ้าไม่ให้คือไม่ให้ แกจะเอาไปขายไม่ขายแกจะมีรถใช้ไม่มีอนาคตมันก็เรื่องของแก ถ้าเจนนี่ซื้อให้คือมันเป็นของแก นึกออกไหมคะ อดีตแกเคยผิดพลาดค่ะ แกผิดพลาด แกลงทุนร้านมั่ง แกลงทุนในสิ่งที่ว่าขาดทุนมั่ง แกลงผิดหลายๆเรื่องค่ะ บางทีเรื่องแฟนเรื่องอะไรพะเนี่ยในอดีตแกก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่รถเนี่ยเจนนี่ก็เพิ่งซื้อให้ แล้วเจนนี่ก็ไม่แนะนำ เพราะว่ามันเป็นของขวัญทางใจที่ลูกให้ล่าสุด นึกออกปะ หิวใจยิวยังไง มันผ่านจุดนั้นมาแล้วค่ะ เราผ่านอะไรกันมาเยอะมาก ยิวก็ผ่านอะไรมาเยอะมาก สุดท้ายคำตอบคือวันนี้ เจนกับยิวยังอยู่ด้วยกัน เรายังเข้าใจกันทุกอย่างพอ <laughs> เดี๋ยวนั่งรอเวลาอาบน้ำปั๊มนมแล้วก็นอนค่ะ ถ้านอนลุกขึ้นมาปั๊มนมไม่รอด ถูกรับสภาพหนี้ทำงาน แล้วก็ไม่ต้องยืมเพิ่มทุกอย่างก็ต้องประมาณนั้น เจ้าหนี้ก็ทำใจค่ะ มีหลากหลายรูปแบบแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโกรธเขาด้วย ไม่เยอะค่ะหนี้มันไม่ได้เยอะ แต่ว่าสำหรับคนที่เขาไม่มีงานทำอาจจะเยอะ แต่ตอนเนี้ย2-3 เดือนเนี่ยแกเพิ่งได้งานทำ ก่อนหน้านี้แกไม่มีงานทำ เมื่อก่อนแกตามเจนนี่ลิลลี่ตามงานคอนเสิร์ต แกมีรายได้มีส่วนแบ่งจากขายเพลงต่างๆแต่ทุกวันนี้เจนนี่แยกบ้านลิลลี่แยกบ้าน มันก็ไม่มีรายได้มันก็จับผิดจับ ปลูจับปูจับดองมันก็ผิดพลาดได้เยอะแยะเลยแต่ตอนเนี้ย2-3 เดือนเนี่ยถ้าพูดในฐานะคนในครอบครัวก็แกกำลัง มาถูกทาง นึกออกปะ ถูก ก็คุยกับแกแกก็บอกว่าแกจะคืนเองค่ะ แกก็จะทำงานให้ได้แกก็บอกแกจะสู้แกก็แล้งตั้งน้ำตานะว่าแกจะสู้แกจะทำงาน แกจะเคลียร์ปัญหาของแกแกดีใจที่พวกเราให้กำลังใจแก เจนนี่โชคดีที่ยิวเข้าใจค่ะ แต่ถ้าว่าภายในมันมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายมันก็เกิดเรื่องมากมายค่ะที่ว่าบางทีหน้าบ้านไม่ได้รับรู้แต่ตอนนี้ทุกอย่างกำลัง set zero และทุกอย่างกำลังดีขึ้น และถ้าเจนนี่ดูจาก การกระทำของแกเดือน2 เดือน3 เดือนเนี่ยเจนนี่มั่นใจว่ายังไงหนี้สินก็ต้องลด อยู่จะไม่เข้าใจได้ไงคะเพราะเป็นเงินของเจนนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นเงินใครค่ะแต่อยู่ก็เป็นคนในครอบครัว นึกออกไหม เรื่องเมย์เอาไงเรื่องนั้นคนละเรื่องกัน นั่นประเด็นเมย์กับเจนนี่ <laughs> ทุกอย่างมันต้องใช้ความเข้าใจใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ความรักนำทาง ก็ไอ้เจ้าชายนี่มันน่าเรื่องจันจัง เจ้าเปลวไม้มึง เม่นไม่หยุดปั่นเปลือ เป็นกำลังใจให้คนที่เป็นหนี้ทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหนี้ทุกคนด้วย ไอ้เจ้าชายมันมิ่นควักอยู่ปักเดียว เห็นมาตีหนึ่งตีสองเจ้าเปลี่ยวไหมมึง บั่นปรือ ไม่เป็นไรแล้ว ไอ้บ้าเป็นคนใจมานั่งด่าคนยิ่งอยู่ เจ้ากรรมนายเวร อยู่จินไทยโฆษณาน่ารักมากใช่เธอเห็นยังอ่ะนางคือ รู้งานพูดอะไรน่ารักมากเลยอยู่จินเก่งมาก ไม่ไปไหนหลายตอน ปั๊มนมวันละกี่รอบเมื่อก่อนแปดตอนนี้เหลือหกค่ะไม่รอดทำงานหนักด้วย เมื่อก่อนทุก3 ชั่วโมงตอนนี้ทุก4 ชั่วโมง เจนนี่เชือกว่ะ เมื่อนขาดอุ่น นี่มันไล่ฉัน คนที่ก้าวมาอ่านคือมึงค่ะเจ้าเปลว ไอ้ร้อยปันปลื้อทำมืออะไรติ ไอ้ร้อย นี่ไล่ฉัน ไม่ใช่ไล่มึง ตึงมึงก้าวมาว่าฉันไปเสือกมึงไอ้ไรปันปลื้ออ่ะมึงร้อนไหมอ่ะ มึงกินน้ำต้มผสมยากันยุงเหรอ ไอ้บ้า โยดีไม่ว่าดีมาให้ด่า และทุกคนเลยว่าหน้าด่าไหม มันเจอว่าเจ้าใจอารุณ มันเข้ามาตำควักอยู่ควักอยู่ควักอยู่ได้เจนนี่ ซึ่งมันมาเม่นว่าเจนนี่เสือก แล้วไล่เจนนี่และเจนนี่หนังเล่นกันอยู่ แล้วมันเป็นคนก้าวมานึกตึงวงต้นตาหน้ามึงเดินเข้ามา รวมวงแล้วมึงมาบอกว่าคนที่หนังอยู่วันเสือกเหลืองมัน แต่มันนั้นเพิ่งก้าวมา ตัวซีเครตเพก้าวมาไล่นี่ มันบายไม่อะ ป่วยเมไหมวะ ป่วยเมโอ โกรธเหรอ แต่พูดวันเนี้ย แกเนอะ แกนแต่เมียไม่แล้ว วิไปนะ พี่อยู่แลลูกอยู่